พี่บีครับ เมื่อคืนถามตรงๆเลยฮะ เวียร์ตซ์เล่นเป็นไงบ้างครับสำหรับพี่
ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่ที่เวียร์ตซ์เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเขา
ครับ
แต่ว่าเป็นเกมแรกที่ดูเหมือนว่าเวียร์ตซ์เนี่ยไม่ต้องลงมาเล่นในแนวลึก คือต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เล่นเหมือนเหมือนตัวทีข้างบนนะครับ ก็คือว่าไอการที่โซโบสไลไปแทนที่ซาร่า
ครับ
แต่ไม่ไม่ขึ้นบนแนบใน ขณะเดียวกันกักโปไม่ใช่ท่าเดิม ไม่ได้ล็อกแล้วก็เสีย แต่วิ่งเข้ามาเหมือนเล่นให้กับเนเธอร์แลนด์ตอนฟุตบอลโลกนะครับ แล้วก็เวียร์ตซ์เนี่ยก็ขีดอยู่ข้างบน แล้วก็วิ่งลงมาอยู่ระหว่างคู่มิดฟิลด์ ซึ่งมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เวียร์ตซ์เนี่ยมันมีมันมีพื้นที่ในการเล่น เพราะก่อนหน้านี้สล็อตเองให้วิ่งมั่ว
อ่า
อ่า
แต่เมื่อคืน โอ้โห ผมว่าเขาลงมาช่วยเกมรับได้ดีพอประมาณหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ใช่ก็เป็นแต่ไม่ต้องไม่ไม่ลงลึกมากทำให้ตัวเขาเนี่ยมีเวลาที่จะไปมีเวลามีแรงที่จะพักแล้วก็จะคิดในการ create เกม
ครับ ครับ อ่าฮะ
อ่า
แล้วพี่บีเห็นด้วยมากมากน้อยแค่ไหนครับที่คาราเกอร์เคยบอกนะฮะว่าโฟเรียน
อือฮึ
เวียร์ตซ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวแทนเควินเดอบรอยน์ในพรีเมียร์ลีกในอนาคตนะฮะพี่บีเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนฮะ
คือผมปกติผมไม่ค่อยเห็นด้วยอะไรกับคาราเกอร์เท่าไหร่ <laughs> มันก็พูดไปเรื่อย
ครับ
นะครับข้อหนึ่งก็คือวิธีการตำแหน่ง
อ่าฮะ
โอเคอ่ะมันจอมทัพเหมือนกันแต่เล่นคนละแบบนะฮะเพราะว่าเดอบรอยน์อ่ะเป็นเป็นจอมทัพที่เขาบอกเป็นจอมทัพมหัศจรรย์นะครับแล้วก็มักจะยืนอยู่ทางด้านขวาของมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่เสมอคือเป็นแขนขวาอยู่ทางฝั่งแขนขวาโรดี้
อ่าฮะ ครับ
ส่วนเวียสเนี่ยเป็นถ้าเทียบกันก็คือเขาจะเป็นยืนอยู่แขนซ้ายเวลาที่มิดฟิลด์ตรงกลางยืนถ้าเป็นโรดี้นะฮะแล้วก็ก็มีสิทธิ์ตำแหน่งจอมทัพเนี่ยในเรื่องของฟุตบอลที่โลกมันเปลี่ยนอ่ะมันมีหลายแบบนะฮะก็มีโอกาส
ครับ อ่าแล้วแฟนๆนะครับคิดว่าโฟเรียน เวียร์ตซ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นหัวใจเกมรุกของลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคตได้แล้วหรือยังลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ